บรรยากาศต้นสะแบงนะครับดูนะครับ มีรังนกด้วยนะครับอยู่ข้างบน ไม่แน่ใจนกอะไรนะครับนี่ฮะ สองรังครับสามรัง นะฮะนี่ หาดูยากนะครับต้นไม้ชนิดนี้ครับ ต้นสะแบงนะครับ นี่ครับ มีรังนกด้วยนะ รูปู เนี่ยโอ้มีรังนกด้วยครับนี่ครับ ไม่รู้ว่ารังนกอะไรนะครับนี่ครับ ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ นี่ครับ ใครรู้ก็ คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ นี่ครับ นี่รังหนึ่ง นี่ครับ อันนี้รังหนึ่งฮะ อันนี้จะเป็นการขุดปูฮะเป็นรูปู นะฮะ ต้นสะแบง ใต้ต้นสะแบง ปูแดง ดังวอนวอน รังแตน นี่ครับ ไม่แน่ใจนะครับรังนกอะไรครับนี่ครับ อันนี้ที่มันหล่นอยู่นะฮะนี่ครับ มีคอหวยด้วยนะ นี่ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนครับนี่ครับใครรู้ก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับว่าเป็นรังนกอะไรครับ ไม่เคยเห็นเหมือนกันครับ